ฮัลโหลหนู ป๋าบอกแล้ว ไม่จำเป็นอย่าโทรมา ช่วงเนี้ยป๋ายุ่ง ธุรกิจการงานป๋ามันเยอะเหลือเกิน จ้า ป๋าไม่มีเวลาไปหาช่วงเนี้ย โอ้ วันนี้นะ ป๋ามาประชุม โอ้ โรงแรมระดับ 5 ดาวเลย ประชุมเสร็จกับผู้หลักผู้ใหญ่กับเพื่อนฝูงเรื่องธุรกิจการงาน ประชุมเสร็จก็ออกมากินกาแฟ แล้วตอนนี้ก็มานั่งกินอาหารในภัตตาคารหนู เออ โอ้ อาหารการกินเยอะแยะ หูฉลาม ปลาแซลมอนเงี้ยเนาะหนูเนาะ อุ้ย ร้อน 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 ฮ้อน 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 อ๋อ แกง เออ ไอ้ต้มหน่อ เอาไม่ใช่ <laughs> ไอ้หูฉลามที่เขาเอามาให้อะมันร้อน ที่เขาเอามาเสิร์ฟอะ มันร้อนจ้ะ โอ้ ป๋าขอโทษนะหนู อะไรล่ะ ก็แกงมันฮ้อน แกง ไอ้หูฉลาม โอ้ยหนู ช่วงนี้ป๋ายุ่ง โอ้ ป๋าบ่ลืม นี่ คงคุยนานไม่ได้นะ เดี๋ยวป๋าจะต้องไปขึ้นเครื่อง เออ ป๋าจะไปเมืองนอก โอ้ ก็ไปคุยธุรกิจการงานนะกะหนู ไปคุยธุรกิจการงานเมืองนอก เอาเป็นว่าภายในเดือนเนี้ยหนูไม่ต้องโทรหาป๋าเด้อ ป๋าคงอยู่เมืองนอกเป็นเดือนๆ นะหนู ใช่ โอ้ คิดถึงหนู เดี๋ยวป๋าจะพาหนูไปกินอาหารทะเลเนาะ ตอนนี้ป๋าก็กินอาหารทะเลเนี่ย ภัตตาคารนี่แหละ นะหนูนะ ใช่ ใช่ <coughs> ป๋าไม่ลืม ป๋าติดธุรกิจการงานเนี่ย <coughs> เดี๋ยวป๋าไปเมืองนอกนะ ป๋าจะทำธุรกิจค้าส่งออกนอก หนูไม่ต้องห่วงนะ เชื่อป๋านะ โอเคนะ เอาเป็นว่าภายในเดือนหรือว่า 2 เดือนเนี่ย ป๋าอาจจะยังไม่ได้กลับมา ป๋าไปอยู่ยาว ไปดูงานต่างประเทศ หอมหอมปลาหมึกจี่ อ๋อ โต๊ะข้างๆ เขาสั่งปลาหมึกจี่มา กลิ่นมันหอมมาถึงโต๊ะป๋าเลย โอ้ย มีนะ ภัตตาคารมีปลาหมึกจี่ด้วย ใช่ มันหอมนะ มันหอม โอ้ หน่อ อ๋อ อ๋อ หน่อ หน่อ โต๊ะข้างๆ เขาสั่งซุปหน่อไม้มากินนะ อ๋อ โอเคนะหนูนะ นะ เข้าใจป๋านะ ป๋าก็สบายดี ป๋าไม่เหนื่อย ชีวิตเนี่ย ป๋ามีความสุขมาก ป๋าไม่มีความลำบากหรอกหนู ป๋าไม่ลืมหนูหรอก เดี๋ยวรอป๋าไปคุยธุรกิจที่เมืองนอกกลับมานะ เดี๋ยวป๋าจะเปลี่ยนรถใหม่ให้หนู เนาะ เอารถเก๋งกันงามๆ เนาะ ได้ก่ะหนู ได้ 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 บ่ลืม บ่ลืมเน่อหนูเน่อ อันเดี๋ยว โอ้ หนู เออ ได้เวลาขึ้นเครื่องละ เดี๋ยวสักกำเครื่องจะออก โอ้ เครื่องจะออก เดี๋ยวป๋าก็อันจะไปขึ้นเครื่องไปเมืองนอกละ ฝนก็ตกเหีย <laughs> อ๋อ พอดีตี้ฝนตกนี่คือคนขับรถบอกว่าต๋อนนี้ฝนตกหนัก คงต้องรีบเดินทางอะหนู เดี๋ยวป๋าจะไปก่อนเน่อหนูเน่อ อี้เน่อหนูเน่อ 2 เดือนนี่อาจจะติดต่อกั๋นบ่ได้เน่อหนูเน่อ จ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ โอ้ อยากกิ๋นข้าว อยากกิ๋นข้าว อยากกิ๋นข้าว